สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นานำความน่ารักของน้องเต่ามาให้ชมกันนะคะ มีสมาชิกเต่าเพิ่มมา1ตัวนะคะ นั่นก็คือเจ้าจิ๋วเจ้าตัวเล็กๆตัวนี้นะคะ ที่จริงเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ เมื่อวานได้มาพอดีเพื่อนบ้าน เขาไปเจออยู่ ลานจอดรถเขานะคะ ดีนะที่รถเขาไม่เหยียบ เขาก็เลยเอามาให้นาดูว่าเป็นของนาหรือเปล่านะนาก็บอกไม่ใช่เป็นของเพื่อนบ้านอีกตึกหนึ่งนะคะ แล้วเพื่อนบ้านเจ้าของเดิมเขาค่ะก็เลยมาดูนะเมื่อวานเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเก็บไว้เป็นเพื่อนกันกับตัวพี่ เขาบอกว่าตัวจิ๋วเนี่ยหนีออกจากบ้านเขาก่อน ตัวโตอีกนะคะ ก่อนพี่สาวอีกนะคะ เขาบอก 3 เดือนกว่านะคะ ที่น้องใช้ชีวิต โดดเดี่ยวอยู่ข้างนอกนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ คือน้องตัวเล็กมากเหมือนเด็กขาดสารอาหารเลยค่ะ เหมือนน้องไม่ได้กินอะไรเลยนะ ดูตัวพี่อ่ะ ตัวพี่คือ โตมาก โตเร็วมาก กินเก่ง กินจุคนละไซส์กับน้องเลยนะคะ ตอนเขาได้มาพร้อมกัน3ตัวนะคะ เจ้าของเก่าน้องนะคะ แต่2ตัวนี้หนีออกมา ตัวเล็กหนีมาก่อนเขาบอกแล้วก็ตัวนี้ตามมา แต่ว่านาไปเจอตัวโตนะคะ ตัวพี่ก็เลยเอามา เขาก็ให้ไว้ทั้ง2ตัวค่ะ สรุปแล้ว <laughs> คือน่ารักมากๆ ก็ตัวเล็กก็น่ารัก แต่ว่าตัวเล็กมาก คือครึ่งเดียวของตัวพี่เลยอะค่ะ คือตัวเล็กมากๆ น่ารักมากๆนะคะ นาให้ชื่อว่า บุญล้ำนะคะ ตัวเล็กเนี่ย ส่วนตัวโตนำโชคนะคะ พี่น้องกันบุญล้ำกับนำโชค ก็น้องมีบุญน่ะเนาะเนี่ย น้องมีบุญที่รอดช่วงหน้าร้อนมาได้โดดเดี่ยว3เดือนกว่า หน้าร้อนที่อิตาลีช่วงเดือนสิงหาเมื่อกี้ เดือนกรกฎาสิงหาคือมันร้อนมากๆนะ สงสารน้องแอบสงสารน้องนะคะ ว่าน้อง อยู่ยังไงใช้ยังไง มีน้ำดื่มบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องอ่ะน้องไม่ค่อยกินนะคะ กินน้อยตัวเล็กเนี่ย แต่ว่าวันเนี้ย นาเห็นดื่มน้ำแบบจุกๆเลยค่ะวันเนี้ย แต่ว่าน้องก็ยังตื่นที่อยู่ พอเอามาวางไว้ กับตัวโตนะคะ ตัวพี่เมื่อวานเดินตามน้องตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าน้องจะไปไหนก็เดินตามขึ้นขี่น้องนะคะ เหมือนกับไปดมๆน้องนะ ไปอยู่ใกล้ๆเหมือนจะงับน้องแต่ก็ไม่งับนะ เนี่ยเห็นไหมน้องเดินเข้าบ้าน พี่ก็เดินตามนะคะ คือน่ารักมากๆเลยอ่ะ เขา คงจะคิดถึงกันหรือเปล่าเนาะ
Ora però io sto riprovando a riconnettermi e non funziona.
มันจะมีสายสัมพันธ์ พี่น้องอะไรหรือเปล่าเนาะ ที่เขาไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ย คิดว่านะ น่ารักมากๆค่ะ
Io non toccavo niente, non è che
เนาะ สัตว์เขาก็มีหัวใจหัวจิตของเขาเหมือนกันเนาะ
Sto riprovando a
เนี่ยรักกันน่ารักมาก
gira sempre a vuoto.